พิ่นบ่แกนเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยงามเพิ่นก็เลยเขียว สงสัยไก่สิได้กินหมากพี่หน่วยแล้วล่ะ แต่เก่าน่ะกินได้กินได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปีบางนึงไปกินกับปนลวกกินกับปนหนึ่งกินกับปนกับแจวเนาะพี่น้องค่ะ นี่ผักรูปรีบบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อค่ะอันถ้าเพิ่นเป็นหน่วยน้องเด้อ อันจะเป็นหลายค่ะ คันว่าสีเอาอันนั้นมาสีดกะ คือเจ้าของพันยางอยู่แถวนี้เพิ่นปวดหัวได้ว่าพี่น้องมาเบิ่งผักอีก บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นหยังน้อค่ะงามเด้อค่ะงามผักรูปรีบทั้งนี้เอิ้นผักรูปรีบค่ะพี่น้องค่ะ นี่งามหญ้าก็งามเขียวสะอุ่มพุ่นน่ะ ฝนถือฝนบางหนึ่งหันเนาะ ถือฝนเพิ่นละป่งขึ้นน่ะงามเพิ่นหยังนี่พุ่น เบิ่งตีละผักรูปรีบเพิ่นซ้อนหันเพิ่นบ่ได้กินเพราะว่า ดินแกน เพิ่นก็บ่เป็นหมากเป็นหน่วยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปก็บ่งามเนาะ เพิ่นบ่แกนเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยงามเพิ่นก็เลยเขียว สงสัยไก่สิได้กินหมากพี่หน่วยแล้วล่ะ แต่เก่าน่ะกินได้กินได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปีบางหนึ่งหนึ่งก็ได้ขนาด แดดบ่แจ่มนี่นี่ขนาดแดดบ่แจ่มก็ยังห่อนยังเอา เนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ค่ะที่บ่ทีมกันทั้งอ่อนหญ้าก็ได้ ก็ ผู้ใดมีงัวมีควายก็มาเอาไป ให้เด้อ มาไปเกี่ยวไปให้งัว เกี่ยวให้งัวกินเด้อพี่น้องรีบนี่ค่ะกูรีบเพิ่นว่าอันนี้ก็กำลัง กำลังงามเด้อนี่นี่ ต้นมะกอกมะกอกน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะมะกอกน้ำเพื่อนเราต้น อ่อนๆค่ะแซ่บๆค่ะอ่อนๆอ่อนคักคุณนะ อันนี้ก็อ่อนคัก <laughs> หญ้าก็ได้ หญ้าก็หลาย หญ้าก็อ่อนก็งามขึ้นตัวเลยนะ ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้ออย่าลืมว่าว่างหัวใจให้น้ำในเด้อค่ะหัวใจดวงน้อยๆค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ พาพี่น้องมาเบิงผักอีก บ้านพี่บ้านน้องเอิญหยังน้อค่ะงามเด้อค่ะงามผักรูปรีบทั้งนี้เอิญผักรูปรีบค่ะพี่น้องค่ะ นี่พาพี่พาน้องเบิงหัวเบิงสวนคือเก่าค่ะบรรยากาศนะต้นกล้วยต้นหยังเนาะค่ะเนาะมาเบิงผักรูปรีบนะคะพี่น้องค่ะผักรูปรีบเพิ่นว่าผักรูปรีบก็ไงนึงก็ได้ขนาด แดดบ่แจ่มนี่นี่ขนาดแดดบ่แจ่มก็ยังห่อนยังเอา เนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ค่ะที่บ่ทีมกันดินคู่สาดินเหนียวดินเหนียวมันแกนมันก็บ่งามเอามาไว้บางนี่ก็ดินคือจังสิลมๆเนี่ยเพราะว่าดินเอามามาซื้อดินทางอื่นมาดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามบาดนี้ย้ายออกมาอยู่หม่องนี้เพิ่นงามบาดนี้ กำลังงามเขียวสะอุ่มขึ้นที่ละบาดนี้ดินเพิ่นลมอยู่หม่องดินลมเนาะหม่องหันเดียวดินแกนมาถมเนาะดินไถนานะค่ะดูดังหินดินไถนามาถมไว้เพิ่นก็จะลมมะกอกน้ำมีสองต้นค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ย้ายออกมาจากพูนจากฝั่งสาทางหนึ่งนั่น อันดินเพิ่นแกน ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามเนาะ อ่อนๆค่ะแซ่บๆค่ะอ่อนๆอ่อนคักคุณนะ อันนี้ก็อ่อนคัก <laughs> หญ้าก็ได้ หญ้าก็หลาย หญ้าก็อ่อนก็พี่น้อง ก็บ่อยาก เอ้าเนาะก็บ่อยากสีดเนาะบ่อยากสีดหวานสีดยา ห่อนเอาพี่น้องเหือแตกเหือแตนนะทนงามหญ้าก็งามเขียวสะอุ่มพุ่นน่ะ ฝนถือฝนบางหนึ่งหันเนาะ ถือฝนเพิ่นละปงขึ้นน่ะงามเพิ่นยังนี่พุ่น เบิ่งตีละพักรูปดีเพิ่นซ้อนดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามบาดนี้ย้ายออกมาอยู่หม่องนี้เพิ่นงามบาดนี้ กำลังงามเขียวสะอุ่มขึ้นทีละบาดนี้ดินเพนลมอยู่หม่องดินลมเนาะหม่องหันเดียวดินแกนมะกอกน้ำมีสองต้นค่ะพี่น้องคะเนี่ย ย้ายออกมาจากพูนจากฝั่งสาทางหนึ่งนั่น อันดินเพิ่นแกน ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามเนาะน้องเด้อ อันจะเป็นหลายคัก คันว่าสีเอาอันนั้นมาสีดกะ คือเจ้าของพันยางอยู่แถวนี้เพิ่นปวดหัวได้วันได้ได้กิน ถ้าได้กินอันกินยาแล้วปวดหัวมั่วเก่าเขาพี่ไปกินกับปนลวกกินกับปนหนึ่งกินกับปนกับแจวเนาะพี่น้องคะ นี่ผักรูปรีบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อค่ะ อันถ้าเพิ่นเป็นหน่วย อ่อนหญ้าก็ได้ ก็ ผู้ใดมีงัวมีควายก็มาเอาไป ให้เด้อ มาไปเกี่ยวไปให้งัว เกี่ยวให้งัวกินเด้อพี่ผ้าพี่ผ้าน้องเบิงหัวเบิงสวนคือเก่าค่ะ บรรยากาศค่ะต้นกล้วยต้นหยังเนาะค่ะเนาะมาเบิงผักรูปเรียบนะคะ พี่น้องค่ะผักรูปรีบเพิ่นว่าผักรูปรีบก็รูปรีบนี่ผักรูปรีบเพิ่นว่าอันนี้ก็กำลัง กำลังงามเด้อนี่นี่ ต้นมะกอกมะกอกน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะมะกอกน้ำเพิ่นว่าต้นน้องเด้อ อันจะเป็นหลายค่ะ คันว่าสีเอาอันนั้นมาสีดกะ คือเจ้าของพันยางอยู่แถวนี้เพิ่นปวดหัวได้ว่าเพิ่นเป็นยอด เด็ด แห้งเด็ดแห้งแตกพี่น้องเอ้ยนี่เขียวสะอุ่มเลยค่ะนี่งามงามเนี่ย ไปกินกับปนลวกกินกับปนหนึ่งกินกับปนกับแจวเนาะพี่น้องคะ นี่ผักรูปรีบบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อค่ะ อันถ้าเพิ่นเป็นหน่วยดีบ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังน้อ บ้านละพี่พ่อนเอิ้นผักรูปรีบเด้อค่ะเด้ออันใดได้กิน ถ้าได้กินอันกินยาแล้วปวดหัวมั่วเก่าเขาพี่ อ่อนๆค่ะแสบๆค่ะอ่อนๆอ่อนคักคุณนะ อันนี้ก็อ่อนคัก <laughs> หญ้าก็ได้ หญ้าก็หลาย หญ้าก็อ่อนก็มะกอกน้ำมีสองต้นค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ย้ายออกมาจากพูนจากฝั่งสาทางหนึ่งนั่น อันดินเพิ่นแกน ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามเนาะอันใดได้กิน ถ้าได้กินอันกินยาแล้วปวดหัวมั่วเก่าเขาพี่ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามบาดนี้ย้ายออกมาอยู่หม่องนี้เพิ่นงามบาดนี้ กำลังงามเขียวสะอุ่มขึ้นทีละบาดนี้ดินเพนลมอยู่หม่องดินลมเนาะหม่องหันเดียวดินแกนน้องเด้อ อันจะเป็นหลายคัก คันว่าสีเอาอันนั้นมาสีดกะ คือเจ้าของพันยางอยู่แถวนี้เพิ่นปวดหัวได้ว่าขอบคุณในการรับชมค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง ก็บ่อยาก เอ้าเนาะก็บ่อยากสีดเนาะบ่อยากสีดหวานสีดยา ห่อนเอาพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะทนขอบคุณในการรับชมค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ มะกอกน้ำมีสองต้นค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ย้ายออกมาจากพูนจากฝั่งสาทางหนึ่งนั่น อันดินเพิ่นแกน ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็ว่างามเนาะทั้งอ่อนหญ้าก็ได้ ก็ ผู้ใดมีงัวมีควายก็มาเอาไป ให้เด้อ มาไปเกี่ยวไปให้งัว เกี่ยวให้งัวกินเด้อพี่น้อง ก็บ่อยาก เอ้าเนาะก็บ่อยากสีดเนาะบ่อยากสีดหวานสีดยา ห่อนเอาพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะทนสูบรีบนี่ค่ะสูบรีบเพิ่นว่าอันนี้ก็กำลัง กำลังงามเด้อนี่นี่ ต้นมะกอกมะกอกน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะมะกอกน้ำเพิ่นว่าต้นดินเพิ่นแกนเพิ่นก็บ่งามบาดนี้ย้ายออกมาอยู่หม่องนี้เพิ่นงามบาดนี้ กำลังงามเขียวสะอุ่มขึ้นที่ละบาดนี้ดินเพิ่นลมอยู่หม่องดินลมเนาะหม่องหันเดียวดินแกน พาพี่น้องมาเบิ่งผักอีก บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นหยังเนาะค่ะงามเด้อค่ะงามผักลูบลีบทั้งนี้เอิ้นผักลูบลีบค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นบ่แกนเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยงามเพิ่นก็เลยเขียว สงสัยไก่สิได้กินหมากพี่หน่วยและล่ะ แต่เก่าเนี่ยกินได้กินได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปีบางขอบคุณในการรับชมค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ไปกินกับปนลวกกินกับปนหนึ่งกินกับปนกับแจวเนาะพี่น้องค่ะ นี่ผักลูบลีบบ้านพี่น้องเอิ้นหยังเนาะค่ะอันถ้าเพิ่นเป็นหน่วยพี่น้อง ก็บ่อยาก เอ้าเนาะก็บ่อยากสีดเนาะบ่อยากสีดหวานสีดยา ห่อนเอาพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะทนมะกอกน้ำมีสองต้นค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ย้ายออกมาจากพูนจากฝั่งสาทางหนึ่งนั่น อันดินเพิ่นแกน ดินเพิ่นแกนเพิ่นก็ว่างามเนาะขอบคุณในการรับชมค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่นเป็นหน่วยสุกกับหวานนี่ค่ะหน่วยสุกกับหวานนี่หน่วยน้อยๆเพิ่นนี่ เพิ่นกำลังเป็นซ้อซ้อดอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ ผักลูบลีบค่ะผักลูบเออเบิ่งผักลูบลีบน้ำกันพี่น้องงามบอ งามบอค่ะงามบอค่ะเขียวสะอุ่มค่ะยอดเพิ่นเนาะอ่อนซ่อนยอดเพิ่นค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาเบิ่งผักอีก บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นหยังเนาะค่ะงามเด้อค่ะงามผักลูบลีบทั้งนี้เอิ้นผักลูบลีบค่ะพี่น้องค่ะ นี่ผักลูบลีบนี่ผักลูบลีบเพิ่นว่าอันนี้ก็กำลัง กำลังงามเด้อนี่นี่ ต้นมะกอกมะกอกน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะมะกอกน้ำเพื่อนเราต้นผ้าพีผ้าหนองเบิงหัวเบิงสวนคือเก่าค่ะบรรยากาศค่ะต้นกล้วยต้นหยังเนาะค่ะเนาะมาเบิงผักลูบลีบนะคะพี่น้องค่ะผักลูบลีบเพิ่นว่าผักลูบลีบกันไงนึงก็ได้ขนาด แดดบ่แจ่มนี่นี่ขนาดแดดบ่แจ่มก็ยังห่อนยังเอา เนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ค่ะที่บ่ทิมกันน้องเด้อ อันจะเป็นหลายค่ะ คันว่าสีเอาอันนั้นมาสีดกะ คือเจ้าของพันยางอยู่แถวนี้เพิ่นปวดหัวได้ว่าน้อง ก็บ่อยาก เอ้าเนาะก็บ่อยากสีดเนาะบ่อยากสีดหวานสีดยา ห่อนเอาพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะทนสูบรีบนี่ค่ะสูบรีบเพิ่นว่าอันนี้ก็กำลัง กำลังงามเด้อนี่นี่ ต้นมะกอกมะกอกน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะมะกอกน้ำเพิ่นว่าต้นเพิ่นเป็นยอด เด็ด แห้งเด็ดแห้งแตกพี่น้องเอ้ยนี่เขียวสะอุ่มเลยค่ะนี่งามงามเนี่ย งามขึ้นตัวเลยนะขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้ออย่าลืมว่าว่างหัวใจให้น้ำในเด้อค่ะหัวใจดวงน้อยๆค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะนี่หนึ่งก็ได้ขนาด แดดบ่แจ่มนี่นี่ขนาดแดดบ่แจ่มก็ยังห่อนยังเอา เนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ค่ะที่บ่ทิมกันได้ได้กินถ้าได้กินอันกินยาแล้วปวดหัวมั่วเก่าเขาพี่เออเบิ่งพักรูปเรียบน้ำกันพี่น้อง